สวัสดีครับเรามาดูปัญหาท้าทายบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบแปด ต่อนะครับ ข้อแสงทำมุมตกกระทบบนด้านของปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉากที่จุด A ตรงนี้นะครับ แล้วก็หักเหเข้าไปในปริซึม จากนั้น แสงตกกระทบผิวปริซึมที่จุดที่จุด B นะครับ แล้วก็หักเหออกทำมุม เก้าสิบ องศาดังรูปนะครับ มีอยู่สองข้อย่อยนะครับ กอไก่เขาให้หาดัชนีหักเหของ ปริซึมในเทอมของอัลฟานะครับ แล้วก็ เพราะว่าขอไข่ถ้า ให้มุมตกกระทบอัลฟาตัวนี้เบนไปจากเดิมหน่อยนะครับ เพิ่มขนาดของมันเล็กน้อย จะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ กระทบผิวที่จุด B นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อกอไก่กันก่อนครับ เราต้องการหาดัชนีหักเหของ ปริซึมนะครับ ในเทอมของอัลฟาแน่นอนครับ มันก็เป็น จุดที่แสงตกกระทบที่จุด A ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคิดที่จุด A เลยครับ ถ้าเราพิจารณาที่จุด A นะครับ เราก็จะ ตั้งสมการนะครับ จริงๆสมการที่จะใช้นะครับ มันก็จะเป็น เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ ไซน์ ธีต้าหนึ่งส่วนไซน์ธีต้าสอง เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง นะครับ หนึ่งก็คือฝั่งที่ตกกระทบนะครับ สองก็คือฝั่งที่หักเหนะ เพราะเดี๋ยวครูแทนค่าตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ ถ้าคิดการหักเหที่จุด A นะครับ ไซน์ธีต้าหนึ่งของครูนะครับ ก็คือไซน์อัลฟานั่นเองนะครับ หารด้วยไซน์ธีต้าสอง ซึ่งเรายังไม่ทราบนะครับ เราอาจจะกำหนดตรงนี้มาเป็นมุมธีต้าสองค่าหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ ติดไว้ก่อนนะครับ เป็นไซน์ธีต้าสอง เท่ากับ เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น สอง ก็คือฝั่งที่หักเหนะ ซึ่งในที่นี้นะครับ ก็เป็น n ของปริซึมนั่นเองนะครับ n ของปริซึม แล้วก็หารด้วย เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็คือ n อากาศนั่นเองนะครับ n ของอากาศ เอ็น อ แล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือฝั่งที่ตกกระทบนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเราวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการหา n ของปริซึมนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า จริงๆมันจะติด ไซน์ธีต้าสองนะครับ เป็น ไซน์อัลฟา หารด้วย ไซน์ธีต้าสองนะครับ ต้องไปแกะเพื่อหาธีต้าสองอีกนะครับ ในส่วนนี้ไซน์เฮ้ยไม่ใช่สิ ค่า n ของอากาศเป็นหนึ่งนะครับ ดัชนีอย่างนี้ของอากาศเป็นหนึ่งนะ มันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ เราจะไปแกะ ไซน์ธีต้าสองจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ จริงเมื่อเรามาวิเคราะห์จากรูปภาพตัวนี้นะครับ จะเห็นนะครับว่าตัวนี้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เส้นประดำๆที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเส้นแนวฉากนะครับ เมื่อเราลากต่อมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เราจะเห็นนะครับว่าไอ้เส้นแนวฉาก ของทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ มันก็จะมาตัดกัน เป็นมุมฉากแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นนะครับไอ้เจ้าทีต้าสองเนี่ยนะครับ มันก็จะ สัมพันธ์กับมุมนี้อยู่นะครับ เพราะมันบวกกันแล้วนะครับ ในสามเหลี่ยมนี้ มันจะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เพราะถ้าตรงนี้กินไปแล้วทีต้าสองเนี่ยนะครับ มุมที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ ลบ ทีต้าสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราทราบมุมตกกระทบที่จุด B ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มุมหักเหเราเห็นแล้ว ว่ามุมหักเหตัวนี้ทีต้า ตอนที่มันหักเหตอนตอนที่มันหักเหออกจากจุด B นะครับ เท่ากับ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราจะหานะครับ ทีต้าสอง จากการหักเหที่จุด B นะครับ อ่ะ เราไปพิจารณาที่จุด B ครับ เมื่อพิจารณาที่จุด B นะครับ โดยใช้สมการนี้นะนะครับ อ้าว เดี๋ยวครูจะแทนค่าในสมการเข้าไปเลยนะครับ ไซน์ทีต้าหนึ่งนะครับ ก็คือไซน์ เก้าสิบลบทีต้าสองนะหนึ่งก็คือฝั่งตกกระทบนะครับ หารด้วย ไซน์ทีต้าสองนะครับ ก็คือฝั่งที่มันหักเห ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบ องศานะ มันหักเหออก เก้าสิบ องศาก็ใส่ แทนเป็นไซน์เก้าสิบนะครับ จะมันเท่ากับ เอ็น สองส่วน เอ็น หนึ่ง เนื่องจาก สอง ก็คือฝั่งที่หักเหนะครับ ก็คือ n ของอากาศนะครับ หารด้วย เอ็น หนึ่ง หนึ่ง ก็คือฝั่งที่ตกกระทบนะ ก็คือ n ของปริซึมนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ตัดดูก็จะได้นะครับ ไอ้เจ้าไซน์เก้าสิบ มีค่าเป็นหนึ่งตัดออกไปนะครับ แล้วก็ จากความสัมพันธ์ ในทางตรีโกณเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าไซน์เก้าสิบ องศาลบทีต้าสองเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ คอส ทีต้าสอง เอาไปครับ เห็นเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า จริงๆ เดี๋ยว ครูตัดตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของดัชนีหักเหของอากาศเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับว่า คอสทีต้าสองตัวนี้นะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน ดัชนีหักเหของปริซึม นะครับ ซึ่ง เมื่อเราทราบความสัมพันธ์นี้เห็นไหมครับ ดัชนีหักเหของปริซึมมันก็อยู่ในเทอมของทีต้าสองด้วยนะครับ ซึ่งทีต้าสองมันก็ไปสัมพันธ์กับ อ่ะ อ่า สมการแรกนะครับ คือตรงนี้นะที่เราตั้งมานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเราทราบไอ้เจ้า cos ทีต้าสองนะครับ มันจะเชื่อมโยงเข้าไปยังค่าไซน์ได้นะครับ ไปหาค่าไซน์ได้นะ หาจากอะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนเป็น รูปภาพง่ายๆให้พวกเราดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพูดถึงตรีโกณแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องนึกถึง อ่ะสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วเราก็จะให้ไอ้เจ้ามุมตัวนี้นะครับ เป็นมุมทีต้าสอง เดี๋ยวครูเขียนลงมาด้านล่างแล้วกันนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับ คอส ตามนิยามแล้วมันก็คือชิดฉากถูกไหมครับ ชิดก็คือตรงนี้ครับ นี่ ด้านนี้เท่ากับหนึ่ง ฉากก็คืออะไรครับ ก็คือด้านนี้ ก็คือ n ปนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะ สามารถนะครับ สามารถหาด้านนี้ได้แล้วนะครับ เราหาด้านนี้มาเพื่ออะไรนะครับ ซึ่ง เราต้องการหาค่าไซน์เนาะไซน์ก็คือข้ามฉากนะครับ เพราะเราต้องทราบด้านนี้ก่อนครับ ก็จะเป็น square root ใช้ พีทาโกรัสธรรมดานะครับ เป็น n ปริซึมกำลังสองลบหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า เมื่อได้ความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยม ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ มุมฉากตรงนี้ด้วยนะ เราก็จะมาหาค่าไซน์ทีต้าสองนะครับ โดยเราก็แทนเข้าไปครับ เป็น n ของปริซึมเท่ากับไซน์อัลฟา แล้วก็หารด้วยไซน์ทีต้าสองไซน์คือข้ามฉากนะครับ ข้ามก็คือตรงนี้ครับ เป็น square root n ของปริซึมกำลังสองลบหนึ่งนะครับ หารด้วย ฉากก็คือ n ของปริซึมตรงนี้นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็แก้สมการออกมานะครับ มันจะอยู่ในเทอมของอัลฟาที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่ะ ชึบ ย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณด้านบนนะครับ ฝั่งขวานะครับก็จะได้เป็น n ของปริซึมนะครับ คูณกับ ไซน์ อัลฟานะครับ แล้วก็ตัวนี้ย้ายขึ้นไปหายแล้วนะ แล้วก็ย้ายเจ้าก้อนนี้นะครับ ขึ้นมาคูณฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็น n ของปริซึมนะครับ คูณกับ square root n ของปริซึมกำลังสองลบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ n ปริซึมตัด n ปริซึมตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็จับยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ มันก็จะ square root ก็จะหายนะครับ เป็น n ของปริซึม กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ ไซน์กำลังสองอัลฟานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะได้ n ของปริซึม กำลังสองเท่ากับ ย้ายก้อนนี้มาบวกนะครับ เป็นไซน์กำลังสอง อัลฟาบวกหนึ่ง เราต้องการหา n เดียวนะครับ ก็ใส่รูททั้งสองข้างนะครับ ก็จะเป็น n ของ ปริซึมนะครับ เท่ากับ square root ไซน์กำลังสองอัลฟาบวกหนึ่งนะครับอ่ะได้คำตอบแล้วครับนักเรียนฟังไม่ทันอาจจะ ลอง เปิดฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆไล่ดูนะครับ ครูเชื่อว่า น่าจะหรือจะจุด stop ไปแล้วก็ลองลองไล่ดูแล้วกันนะครับ น่าจะพอได้อยู่นะ ทีนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูข้อ ขอไข่กันบ้างครับ ขอไข่ถ้ามุมตกกระทบอัลฟานะครับ มันเบนไปจาก มีขนาด เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะ เบน <coughs> จากเส้นปกติเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่แสงตกกระทบที่ผิวปริซึมที่จุด B จะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะ แสดง แอนิเมชันให้พวกเราดูสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ครูให้ด้านบนเป็นอากาศนะครับ ด้านล่างเป็น เป็นแก้วหรือเปล่า ไม่มั่นใจอาจเป็นแก้วตัวนี้นะครับ จริงมันก็คล้ายๆกันกับ แสงเดินทางจากอากาศไปเป็น ไปปริซึมนั่นแหละนะครับ นี้เราลองสังเกตนะครับ ในตอนนี้นะครับครูจะ ลองดูดูที่รังสีเส้นนี้นะครับ ที่รังสีเส้นนี้นะ ถ้าเดิมนะครับ มุมตกกระทบคือด้านบนตรงนั้นนะครับ ถ้าครูเบน มุมตกกระทบออกไปสักนิดนึง สังเกตเห็นไหมครับ มุมหักเหมันก็จะโตขึ้นด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะ ใหม่นะครับ เบนมุมตกกระทบไป ถ้ามุมตกกระทบมากขึ้น มุมหักเหก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ โอเคนะ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับในกรณีนี้ ถ้าสมมุตินะครับว่าเรานะครับ ถ้าเรา เบนในเจ้ารังสีแสงนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้เจ้าทีต้าสองตัวนี้ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับ เมื่อเจ้าทีต้าสองตัวนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ มันก็จะทำให้เจ้ามุม ตกกระทบตัวนี้ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วย เมื่อมุมตกกระทบเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ คือเอาง่ายๆตอนนี้ไอ้เจ้ามุมตัวนี้ ตรงนี้นะ มันเกิดเป็นมุมวิกฤตแล้วนะครับ มุมวิกฤตแล้ว เพราะว่ามันเกิด มุมหักเห มันเป็นมุมตกกระทบที่ทำให้เกิดมุมหักเหไป เก้าสิบ องศานะครับ ถ้ามุม ตรงนี้มันโตมากกว่ามุมวิกฤตนะครับ มันจะทำให้เกิดการสะท้อนกลับหมดนั่นเอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ขอไข่นะครับ ขอไข่ เราก็จะตอบนะครับว่า จะทำให้นะครับทำให้ แสง มันเกิดการ สะท้อนกลับหมดครับ ตามทฤษฎีนั่นแหละนะครับถ้าสมมุติว่า มุมตกกระทบโตกว่ามุมวิกฤตนะครับมันก็จะเกิดการสะท้อนกลับหมดนะครับ โอเคครับข้อนี้น่าจะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ข้อที่ ยี่สิบเก้าครับสวัสดีครับ